วางระวังระวังหน่อยนะ แล้วเอาตรงไปไว้ตรงกลางเลยอืม สวยมาก
แม่พวงทอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ที่เอกภริยาวางแผนล้างคำสาบานจนสำเร็จ รอโอกาสมาตั้งหลายปีในที่สุดแม่บุหลันก็แพ้จนได้ ฉันนับถือหล่อนจริงๆ
ไม่ต้องมาชมฉันหรอกจ้ะแม่สีจันทร์ฉันมันไม่ใช่คนซื่อคนดีอะไรนะ แต่ถึงฉันจะเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายเพียงใด ฉันก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเหมือนคนบางคนหรอกนะ เรื่องสติปัญญา ฉันก็คงจะมีมากกว่าแม่สีจันทร์แต่เรื่องใช้กำลังและความโหดเหี้ยม ฉันก็คงจะสู้หล่อนไม่ได้ จริงไหม
ต้องแบบนี้สิแม่พวงทอง ถึงจะสู้กันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาสงบศึกกันสักหนึ่งวันเพราะว่าสิ่งที่แม่พวงทองทำ ฉันก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ขอบใจนะจ๊ะ แม่เพื่อนรัก
แม่ร้องไห้ทำไมจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่คิดถึงคุณยายที่อยู่บนสวรรค์
แม่จ๊ะที่เรือนปู่ย่ามีคนมากันเต็มเลยหนูขอไปเล่นที่เรือนใหญ่ได้ไหมจ๊ะ
มันนี่ลูกมา
แม่บุหลัน อยากให้เป็นแบบนี้จริงๆหรือ
แม่อย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะ
คุณบุหลันเจ้าคะ เรือมาแล้วเจ้าค่ะ
เอ็งเอาของไปรอฉันที่ท่าน้ำเลยนะ เดี๋ยวฉันตามไป
เจ้าค่ะ
แม่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
แม่จะไปนอนค้างบ้านคุณตาสักเจ็ดแปดวันนะลูก แก้วเจ้าจอมไปกับแม่นะลูกนะ จะได้ไปเยี่ยมคุณตาด้วย คุณตาบ่นคิดถึงลูกแย่แล้ว
จ้า
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ฉันจะเอาคาถามัดไว้ ถ้าใครจะ